ต้องค้าง
เนี่ย อ่า ข้อสามสาม
ล้างใหม่ล้างใหม่
เดี๋ยวน้ำตาจะไหลแล้ว A เป็น เซตของหนึ่ง สอง สาม
เทปนี้เป็นเทปที่มีน้ำตา
สี่ ไปเรื่อยๆนะ ร้อยห้าสี่แล้วก็ร้อยห้าห้า
น้องผู้ชายเหรอ
ไม่ไม่มันมันจะเป็นแบบน้องหลายคนแล้วมันลำบากใจตรงที่แบบพี่จะไม่สอนแล้วนะอะไรเงี้ยมันเข้าใจใช่ไหมแบบเออแบบพี่จะไม่สอนแล้วนะแบบพูดยากมากเลย
พี่รวยแล้ว
เฮ้ย พี่จะไปเยอรมัน
อ่า ไปอยู่กับ
เอ่อเซต B บอกว่าสมาชิกมันคือค่า x อะแล้วค่า x ออกมาจาก a โดยที่ หนึ่งบวก i หารด้วยหนึ่งลบ i เท่าแล้วยกกำลัง สอง x ลบห้าแล้วเท่ากับ i กำลัง x ลบสอง เขาถามจำนวนสมาชิกของ b งั้นพี่พี่ย่อเป็น n นะหา nb เอางี้ขั้นตอนแรกยังไง เราก็ต้องไปไปจัดรูปตัวนี้ก่อนนะ แล้วทีนี้วิธีจัดรูปอ่ะเราเราก็เริ่มจากด้านในก่อนนะตัวนี้ตัวนี้เริ่มจากด้านในก่อน ก็ต้องทำให้ส่วนไม่ติด i นะมันเป็นหนึ่งบวก i หารด้วยหนึ่งลบ i เราก็ต้องคูณด้วยหนึ่งบวก i ส่วนหนึ่งบวก i เข้าไป
ไอ
ไม่เชื่อหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เราจะได้หนึ่งแล้วก็ลบกับลบหนึ่งอย่างนี้ หารเอามันก็ได้สอง แล้วด้านบนในไอ้คู่เนี้ย เดี๋ยวมันก็ต้องจับคูณกันปกติตัวแรกก็จะได้หนึ่ง แล้วตัวนี้ได้บวก i ตัวนี้ก็ได้บวก i ก็เป็นสองอะไร สอง i แล้ว i คูณ i ก็ได้ i กำลังสอง มันก็จะเป็นหนึ่งบวก สอง i และ i กำลังสองได้ลบหนึ่งก็ตัดกัน แสดงว่ามันจะเหลือแค่ สอง i แต่ว่าด้านล่างก็คือเลขอะไร เลขสองมันก็กลายเป็น สอง i หารด้วยสองก็เลยเหลือ i อย่างเดียว เฮ้ยน่าจะได้ข้อสุดท้ายไหมเนาะข้อนี้
หนึ่งสาม
อ้าวแล้วก็ไม่มีคำตอบอ่ะอ่ะทีนี้พอเราได้ข้างในทั้งหมดได้ i แล้วมันก็จะยกกำลังอะไร
กำลังสอง
สอง x ลบห้าแล้วเท่ากับ i กำลัง x ลบสอง ทีนี้พอฐานเท่ากันเนี่ยเราก็จับเลขชี้กำลังทำไมกัน
เท่าเท่ากัน
เท่ากันมันจะเป็น สอง x ลบห้าเท่ากับ x ลบสอง แสดงว่าพอเราย้าย x ไปอ่ะจะจะเหลือ x เดียวแล้วตัวเนี้ยลบห้าย้ายมาห้าลบสองเหลือสามมันก็จะได้ x เป็นสามแต่ว่า มีช้อยไหม ไม่มีแสดงว่าอะไร แสดงว่าช้อยผิดไหม
ใช่
เอา แสดงว่าช้อยผิดนะก็แก้เลย
แกะ
เออจริงๆแล้วข้อนี้มัน มันไม่ได้หาค่า x อะ แต่ว่าคำถามอะมันถามว่า x มีกี่ตัว อ่ะอันนี้เราฟังให้ดีนะคำถามเนี่ยเขาถามว่า x ที่ที่เอามาจาก A เนี่ยเอางี้ถ้าเริ่มใหม่เขาถามว่าจำนวนสมาชิกของเซต B อ่ะเขาถามว่ามีกี่ตัว แล้วสมาชิกของเซต B มันคือค่า x แล้วค่า x อะต้องเอามาจาก A แสดงว่าขอบเขตของค่า x อะมันตั้งแต่หนึ่งถึงอะไร หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้ววิธีที่จะคัดเลือกว่าตัวไหนที่มันใช้ได้เนี่ยเวลาเอาค่า x มาจากเซต A อะเวลามาแทนอะสองข้างต้องเท่ากันถึงจะใช้ได้ แล้วเราใช้ได้ตัวหนึ่งเลขสามอย่างนี้นับเป็นหนึ่งตัว เราก็ต้องหาอีกอีกน่าจะสิบยี่สิบตัวนะเพราะดูใช่ไหมถ้าดูจากช้อยอะมันมันเป็นหลักสิบยี่สิบตัว เราก็ต้องไปไล่เลขว่าลองแทนเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามว่าแบบมันเท่ากันไหมอะแล้วตัวที่เท่ากันก็นับเป็นหนึ่งตัว งงไหมเนี่ย ไม่งงอ่ะ
ใครจะไปนั่งแทนนะ
เออ นี่ไงเราไงเดี๋ยวเรามานั่งแทนกัน ทีนี้วิธีการก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดรูปก่อนก็คือย้ายไปหารย้ายไปหารก่อนมันจะเป็น i กำลัง สอง x ลบห้า แล้วเราก็หารด้วย i กำลัง x ลบสอง แล้วไอ้ฝั่งขวาต้องเป็นเลขหนึ่งเพราะว่าคูณกลับมันต้องได้ตัวเดิม ทีนี้พอเราหารเนี่ยเราจะเราก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะเพราะว่าฐานหารกันมันจะเป็น สอง x ลบห้าแล้วมันก็ต้องไปลบกับ x ลบสอง แล้วเราก็แจกลบเข้าไป ซึ่ง สอง x ลบ x จะเหลือแค่ x เดียว แล้วลบห้าไปลบกับลบสองก็คือลบห้าบวกสองได้ ลบสาม เนี่ยเราก็ต้องเอาค่า x ที่มาจาก a เข้ามาแทนแล้วเช็คว่าค่าไหนที่ที่มันได้หนึ่งก็เอาค่านั้นเลย แล้วต้องเช็คว่าหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามีมีได้กี่ตัว แต่ข้อนี้คือที่โจทย์ถามมา
โอ้
<laughs> มันจะมีข้อสอบ เอ เน็ต ที่พี่เข้านะมียากกว่านี้แต่ไม่ได้สอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตาย
โอ้
<laughs> อ่ะอยากตัวแรกเลขหนึ่งแทนเลย
สามเจ็ด
ตอนแรกได้ i กำลังลบสอง ได้หนึ่งใช่ไหม ไม่อะไอเลขหนึ่งอะต้อง i กำลังอะไรเออต้อง i กำลังสี่อันนี้ตัดทิ้งเลย งั้นต้องแทนต่อ x เป็นสอง มันจะได้ i กำลังลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วน i ใช่หนึ่งไหม ก็ไม่ใช่ <laughs>
เจ็ด
ถัดมา x เป็นสามแต่แต่ว่ามันได้พอดีด้วยเหตุผลที่ว่ามันได้ศูนย์ไงอะไรก็แล้วแต่กำลังศูนย์จะได้หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสาม สามเจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปจะไหนวะ
ถัดมา x ได้สี่อ่ะเราจะได้ค่า i เฉยๆใช่ไหม i เฉยๆ i ได้หนึ่งถูกไหม ไม่ถูก ถัดมา x เป็นห้าเนาะเราจะได้ i กำลังสอง เดี๋ยวเราค่อยจดนะได้หนึ่งไม่ใช่มันได้ลบหนึ่ง ถัดมาพอเราแทน x เป็นหกเนี่ยมันจะได้ i กำลังสามแต่ i กำลังสามได้อะไร ลบ i ก็ไม่ใช่หนึ่งอยู่ดีแต่ว่าตัวถัดไปเจอแล้ว เพราะว่ามันจะได้เป็น i กำลังเจ็ดลบสามเหลือ i กำลังสี่ i กำลังสี่ที่หนึ่งตัวนี้ใช้ได้ แสดงว่าตอนนี้เราเรามีแค่สองตัวแล้ว เราเรามีเซต b สองตัวแล้วก็คือมีเลขสามกับมีเลขเจ็ดแต่ว่ามันมันต้องไล่อีกแล้วห้ามเกินร้อยห้าห้า เออทีนี้ถ้าเราสังเกตดีๆเดี๋ยวมันจะห่างเท่าไหร่ ห่างสี่อ่ะงั้นถ้าเราเดาถูกตัวถัดไปอ่ะ x ต้องเป็นอะไร สิบเอ็ดพอเราแทนมาเรื่อย x เป็นสิบเอ็ดถ้าเราเดาถูกมันต้องใช้ได้ซึ่งสิบเอ็ดเป็นลบสามได้ ได้แปดอ่ะแล้ว i กำลังแปดกับ i กำลังสี่ก็ตัวเดียวกันแสดงว่าใช้ได้ สรุปก็คือมันจะห่างทีละสี่ตัวเนาะเป็นลำดับเลขอีกทีหนึ่งใช่ไหม ก็ใช่ใช่ไหมใช่ไหมก็เป็นสิบเอ็ดแล้วก็สิบอะไรนะสิบห้านะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็เราต้องหาว่าตัวสุดท้ายมันมันใช่ร้อยห้าห้าไหม หรือมันจะอยู่ก่อนหรือมันจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้ต้องต้องหาว่าหายังไง ทีนี้วิธีเช็คว่า ว่าว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คือ เออเออหารสี่เพราะว่าทุกตัวเนี่ยเราสังเกตว่าเลขสามอ่ะพอพี่หารสี่จะเหลือเศษสาม เลขเจ็ด สี่หนึ่งสี่ก็จะเหลือเศษสาม สิบเอ็ดสี่สองแปดก็เหลือเศษสาม ถ้าตัวสุดท้ายเป็นร้อยห้าห้าเนี่ยเวลาเราเอาสี่หารอ่ะมันต้องเหลือเศษสามเพราะว่าทุกตัวที่ใช้ได้เหลือเศษสามหมดเราก็ต้องเอาร้อยห้าห้าไปหารสี่แล้วเช็คว่าได้เศษสามไหม เอางี้ตั้งหารเลย ไอ้นี้ได้สิบสอง มันจะเหลือสามห้าแล้วก็ สี่แปดสามสองเหลือเศษอะไร เออเศษสามแสดงว่าใช้ได้ ก็เป็นร้อยห้าห้า แล้วทีเนี้ยมันต้องหาว่ามีกี่ตัวแล้วก็ไปเข้าสู่ลำดับเลขอะ ที่เป็น เอ เอ็น นะเท่ากับเอ่อ เอ หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d นะ เอ เอ็น ก็โพสสุดท้ายก็ได้ร้อยห้าห้านะ เอ หนึ่งก็คือเลขสาม แล้วไปบวก n ลบหนึ่ง d ก็เป็นเลขสี่ เราก็ย้ายไปได้ร้อยห้าสองเอาสี่ไปหารก็ร้อยห้าสองหารสี่เท่ากับ n ลบหนึ่งทีนี้เราไปตัดได้อะไร <laughs> สี่สามสิบสองเหลือสาม สี่แปดสามสองได้สามแปด ได้สามแปดสามแปดเท่ากับ n ลบหนึ่ง n เลยได้ ตอบสามเก้าตัว อ่าพอแล้ววันนี้แต่ให้จดก่อนให้จดก่อน จะตอบข้อห้า โอ้ถ้าออกแบบนี้ก็ดีนะที่โรงเรียนเลย
ไม่ดีต้องตอบสิบแปด